วันนี้เราจะมาทำคลิปเลียนแบบ Dream กันนะครับ โดยที่เราจะไปฆ่ามังกรเอนเดอร์ โดยมีพี่โตสองคนคอยขัดขวางเราไม่ให้ไปฆ่ามังกรเอนเดอร์นะครับ เราจะเป็นกันยังไง Enjoy the video
ฮุบตัวเก็บไปเลยอีแมวโง่
โอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อีแมวโง่มึงอุ้ย
อะไร จะมานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน อะไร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 ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขี้โกงมันขี้โกง
ไปจุดทอง จะไปไหนอีนาตูดกลับมากลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเดี๋ยวนี้ไอ้
ทุกคนโดน ขี้โกง แล้วมึงตีกูทำเหี้ยอะไร
เอามา อะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ตีมันตีตูดตีตูดมันนี่แรงไปเลยทอมีตีตูดมา พี่โตตีตูดมันพี่โต
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันโกงมันโกงมันโกง
ตีตูดมัน เฮ้ยมันรอเรียนเสียงพวกเราตีตูดมันให้มันแรงๆไปเลยให้มันร้องไห้แง่ๆกลับบ้านไปเลย
ทุกคนดูมันโกง
ตูดมันตีตูดมัน อะไร มันจะไปไหนตีตูดมันให้มันร้องไห้ไปเลยให้มันร้องไห้ไป เป็นไงวะสองคนเนี่ย
มันมีโกมันมีโกทุกคนมันมีโกมันมีโกมันมีโก
หาไม่เจอ มีกอนแล้วไงมีกอนแล้วไงมีกอนแล้วไงพระเดชมีกอนแล้วไงมีกอนแล้วไง
มึงหุบไป
เฮ้ยมันมีกอนมันมีกอนมันมีกอนมันไม่ขี้โกงเฮ้ยไอ้ขี้โกงเฮ้ยมีไอ้บัตทองไอ้บัตทอง
มันขี้โกง
เดี๋ยวพี่ช็อตอัพ
Yes Yes
ไม่น่าตูเลย
นอน เรายอมไม่ได้เราต้องฆ่ามัน
ไอ้หน้าตูดิทอมมี่อย่าเพิ่งทอมมี่ทำไมอย่าเพิ่งไปตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนอย่าเพิ่ง ตัดไม้
ไม่น่าเลยมันขี้โกงทุกคนดูสิ
อะไรเนี่ย มาทำอะไรอย่างนี้โอ้จบแล้วชีวิต
นอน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 
อะไร
ในเมื่อเราตัดต้นไม้มันเสียเวลาเราก็ทำลายบ้านมันเอาเป็นไอของเครื่องมือแล้วเว้ยตัดไม้บ้านมัน
ชั่วจังพี่ชั่วไปอย่าไปทำบ้าเป็นดี้มันก็ร้องไห้ไปฟ้องไอ้เล่นกอเลมมาตีตูดอะไรอยู่
ช่างแม่งสิ
ก็จะต้องร้องไห้
ฉันสุดที่จะทนแล้วกูจะตุยมา
เอ๊ะตรงนี้มีกล่องวะของหมูอาหารสุดยอด
เห็นใครไม่รู้เก็บแม่งเลย มาสิมาสิมาสิแม่มึงเอ้ย
มาที่แม็กถ้ามีอะไรอย่าไปบอกเราอย่าไปบอกแผนอะไรเขาถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เราพูดอะไรด้วยกันพี่แต่เราก็อย่าไปบอกอะไรเขา
เล็กกู
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยว พี่เอาไปสองไปเอาไปทำเป็นอันนั้น
โอเค ก็นั่นแหละฉันจะเอาสองอัน เราจะชั่วเราไม่ปลูกคืนให้เว้ย
เววัตยังเววัตเฉยเลย ติดดีมกันไปละ ถ้าเราคงจำเจ็ด เดี๋ยวเราจำเจ็ด
ว้าวท่าทางน่าจะเร็วเราไปกัน
โอเคฉันจำทางได้อยู่ มันน่าจะไปทางนู้นโอ้ยมันกำลังจะมืดทำเองมันกำลังจะมืด เราต้องรีบไปเดี๋ยว ทางไหนวะทางนี้ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเทโจโจสวัสดีครับ
เราทำดี สวัสดีครับ ที่นี่ คอนเซอร์วิสนะฮะอะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย ไปต่ออีกเราจะไปตามลาตูดมา
คุณขอ
เฮ้ยน่าจะไปทางนี้นะ ก็แบบว่า เข้าไปทางนี้เหรอ
ไม่รู้
<laughs> พี่ตัวเถียงกันเดี๋ยวมันทางไหนวะตอนแรกอะ
จะบอกนะว่าแกจำไม่ได้
ทางไหน วะ จำไม่ได้ไม่รู้เลยไม่รู้
นี่ไงอาหารสีเขียว
โอ้อันนั้นเคี้ยวอันนั้นเคี้ยวเกินไปพี่อันนั้นเคี้ยวเกิน ไป โอเค พูดปากแบบจะ พี่เห็นเกาะทองนึกว่าเป็นพี่พัดว่ะเฮ้ยไอ้เกาะทอง skeleton เนี่ยอะไร
เห็นแล้วนึกถึงไอ้พัดเราจะฆ่ามันทำไมแล้วนึก
เดี๋ยว เฮ้ยเกาะทอง
Yes yes
เป็นพี่ซีดเป็นพี่ซีเอ้ยโอเคได้เกาะทอง
ออก
นี่เราได้เลือดเหลือ3ได้เกาะทองมาแล้วนี่ไงเกาะทอง ผมได้ไหม
พี่อะได้
เอ้าไม่ผมก็ได้เมื่อกี้ผมขโมยไปหนึ่งอัน
ไม่ต้องเลยมึงอยู่ข้างบนไอ้โง่
เอ้ยหน้าตัวนี้
แมงมุมโง่
ดีมากเข้ามีดีมาก โอเคตอนนี้เราพร้อมที่จะรู้บอสแซ่เล็กๆน้อยๆแล้วว่ามันเข้าไปอยู่เฮ้ยพี่ ผมเจอเฮ้ยนี่ผมเจอแล้วนี่หน้าตานี่กำลังขุดหิมะอยู่นะ กำลังขุดหิมะอยู่นะเฮ้ยใจเย็น
เอาไอ้โง่ ไปหาแร่กันปะล่ะ
โลกมันกลมแล้วงั้นก็เจอกันอยู่แล้วแต่ไม่ใช่สลับกับ Minecraft
โอ้โห
มาครับโลกมันไม่กลมโลกมันเหลี่ยมเข้าใจเปล่า โลกมัน
เหลี่ยม
เหลี่ยมมันคนชื่อพัดแต่แม่งเอา
สมมติถ้าเดินไปเดินมาเราไปอยู่เหลี่ยมของโลก
ไอ้น็อต
พี่สมมติพี่สมมตินะ
อ่า
เดินไปเดินมาเราไปเจอเหลี่ยมของ
แบบ
Minecraft จะเป็นไงพี่
นอน
แต่
ความจริงโลกนี้มันเหลี่ยมเว้ยมันไม่กลมหรอกเหลี่ยมมันพัดอะแม่งเปิดมาแม่งขโมยเอาชุดก่อนแล้วเราตีมันไม่ได้เนี่ยแล้วไอ้แอปเปิลทองแล้วกูจะตีมันได้ไงว่าแอปเปิลทองเนี่ยอุ้ยเจอคนหน้าตัวนี้
เออ เหลี่ยม เฮ้ยหน้าตัวจริงๆด้วยพี่หลังพี่เนี่ย
ไป ฮะ
เอ้ยหลังผมก็มีนี่ว่ะ
ตอนแรกแอปเงียบไปแล้วบอกอย่าพูดดังคืออะไร
เฮ้ยผมชื่อไม่หนังอะไรเลยพี่เนี่ย
เราไม่เห็นแม้แต่มีเลย
หน้าตัว
ไอ้น็อต
ไม่เห็นอะไรพี่
เรามาพักก่อนไหม
พี่ได้กินอะไรได้กิน พี่ได้ กินเหรอ
บอกว่ามาพักก่อนมา
มันอะไรนะ เฮ้ยอาหาร กินอาหารกันมันนึง เก็บอาหารพี่เก็บเฮ้ยพี่ผมมีอันนี้พี่เป็นสิ่งที่สำ
โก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 
แล้ว6อันที่ผมให้พี่อ่ะพี่เอาไปไหน
โอ้
เนี่ยเราไปทำอันนี้ละ
ผมได้กลิ่นคนร้องคือแถวนี้
<laughs>
ว้าย ตายนะ ไปนะ หาไม่เจอ
อยู่ตอนไหนของโลกวะ
เขาอยู่ไหนพี่ อุ้ย creeper โอแมน
ตอนนี้พี่อยู่แถวพัทยา
เฮ้ยเด็กไอเด็กร้านเกม
<laughs> เดี๋ยวร้านเกมอะ
<laughs> พี่เด็กร้านเกมไปร้านเกมไปสัตว์
อ๋อตายแล้วอ้าวผมใช้ธนูไปเรียบร้อยธนูดูธนูเท่าไหร่ตอนนี้หมดแล้วธนู
โอ้โหแกม
ไม่นะเจอผีเป็ดไม่
เฮ้ยผีเปลี่ยนอะไรค่ะเฮ้ยพี่เก็บดวงตาเก็บดวงตาผีเปลี่ยนเอาไว้
ช่วยเตะสิไอ้งอเตะไปแล้ว นั่นคือ ประเด็นทำไมต้องมาเกิดที่เดิม
มันคือชะตากรรมไงล่ะ
ที่เดิมนี่หมายถึงอะไรที่เดิม
ก็บอกว่าอยู่ที่เดิมตอนที่เราเริ่มแมปกันฮะเราอยู่ที่เดิมอ่ะตอนแรกเลยอ่ะที่แรกที่เราอยู่อ่ะ
พี่ไม่สปาวเปล่าวะ
ก็บินสปาไปแล้ว พี่หัวร้อนกับเตียงแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นนอนพี่เอา
สปาวที่เนี่ย
พี่ ฟันเตียง ไม่ไหวแล้วโมโหกับเตียง
ไม่ไหวแล้วพี่เราแพ้พี่เราแพ้แล้วพี่เราแพ้แน่นอนพี่
ไม่หรอกเราไม่ควรแพ้ตั้งแต่แรกเว้ยที่ว่ามันเอาไอ้แล้วไอ้ เกาะทองเว้ยแล้วแอปเปิลทองเว้ย
พี่
ไม่นะกูเจอคนหน้าตูด
เฮ้ย
อะไรน็อต
โอเค
ทัชเชียวโนโล
ทีนี้ผมพอรู้นั่นแล้วพี่ว่าเขาอยู่ไหน
โอ้โห
ผมเห็นอะไรไปกับอยู่เมื่อกี้กำลังวิ่ง
พี่เกียรติพี่เกียรติ
หน้าเหมือน หน้าเหมือนพี่โต
พี่เกียรติ
หน้าเหมือน
พี่เกียรติ Enderman
หน้าไอ้คนที่ผมเห็นเมื่อกี้หน้าเหมือนมากหน้าเหมือนพี่โตมากเลย
ขนาด เฮ้ยน็อตดูดิขนาดพี่ตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมแล้วมันยังมาไล่ตีพี่อยู่ Enderman มันเป็นไรมาแค้นขนาดนั้นเลย
ตายเกิดมาที่ไหนนะ
ที่เดิมเลย
เดิมนี่หมายถึงเดิมแบบจุดเกิดเลยเหรอ
ใช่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  ตื่น
อ่ะแล้วเตียงไง
มึงนอน ไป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 มึงนอนทำเหี้ยอะไรไปฮะไป ไปไป ไอ้พัด
อืม
กูโคตรสุดยอดเลยเว้ยเจอชาวบ้านนอนอยู่ใช่ไหมแล้วกูไปปลุกแบบตีเว้ยแบบมึงตื่นไปนี่ที่นอนโป ไปมึงนอนอีกโอ้ยกูตีทีเดียวตายเฮ้ย ปาก มันนอนอีกเมื่อกี้แล้วกูตีทีเดียวตายเลย
จบละ
เอาความจริงชาวบ้านมันไม่ชอบ diamond ไม่ใช่เหรอมันเก็บ diamond ไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้อ
มันเก็บ diamond ไว้ทำเหี้ยอะไร
ความนึกเส้นอยู่ที่ไหนฮัลโหลผู้พัฒนาเกม
คือน็อตมันหายากมากเลยนะหายากมากเลยแบบ
แต่ก็โชคดีแต่ก็ดีพี่แต่ก็ดีแต่ก็ดี
ใช่หมู่บ้านแต่ละบ้าน
ดีในตอนเนี้ย
ดีตอนเนี้ยคือได้ดาบ diamond ก็ดีเว้ยแต่ข้อเสียคือไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ที่ไหนไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ที่ไหน
อะไร
อัดใหม่เดี๋ยวเอาไว้พอไอ้พัดมันได้เปรียบเว้ยพอมันได้เปรียบช่วงแรกเลยเว้ยมัน
ไปเห็นขึ้นมา
ชุดเกราะทอง
เออ
ไอ้นั่นได้
ไม่อัดแล้วต่อเลย
ไอ้
ลักกี้เสียดายน้อยไม่รู้ซื้ออะไรให้มันกินไม่รู้
เออมันรอ
นี่พี่ได้อัดเป็นชั่วโมง
จะกินแบบไหนอะ
พี่พัดรอพี่พัดรอพี่พัดรอร้องพี่พันร้องร้องพี่พันร้อง
เลยเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้
พี่ผมว่าพี่ผมว่าถ่ายวันศุกร์ไหมผมว่าถ่ายวันศุกร์
รู้จักสลิมใช่ไหม อืม
ถ่ายวันศุกร์ดีกว่าถ่ายวันศุกร์
ไม่วันศุกร์ถ่ายคอตัวไม่ใช่
ก็เลยซื้อน้ำจิ้มอันหนึ่งว่า
เออคนสกตูดนั่นโอเคไม่ต้องถ่ายทุกคนยกเลิกโปรเจกต์ไปถ่ายโปรตูดกัน
น้ำจิ้มอัน เจ้าเดียว
ครัวตูดยังไม่เสร็จที
งั้นก็มา
อร่อยขนาดเย็น
ถูกรอพี่ทิวอย่างเดียวพี่ทิวยังไม่มา
อะไรวะเจอสเตอร์มาคือเลิกถ่ายเหรอ
ใช่เลิกถ่ายเลย
โอเคมาอยู่กัน
ไปถ่ายเราไปถ่ายโคตูดกัน
เอ้า
<laughs> โอเคคำไหนคำนั้นนะ
ไอ้หนุ่มมานี่สิ มานี่ส
ไม่เป็น
ิ
ไม่กิน
ปกติอาทิตย์เป็นโยนะพี่ทิว
โอ้ย
นอนนอนนอน
อะไร
พี่ได้กระดาษ
อะไร
ข้าวโพดต้มขายด้วย
กระดา ษ
กระดูกเร็ว
ฟิวเลยอ่ะ
เออไม่น่าพี่พาผมไม่อยากถ่ายผมอยากถ่ายอันนั้นนะผม
ไงดีวะ อ่ะ
ด้วย
อยากถ่ายวันอื่นนะ
โอ้โอ้มึงขึ้นมาได้อีกโอ้ย
ถ่ายในจาว่าด้วยถ้าจาว่า
หอม
ถ้าผมอยากถ่ายในจาว่ามากกว่านะ
เนี่ยซื้อมาฝักหนึ่ง5 บาทอ่ะ
เฮ้ย
พี่ทำอย่างเงี้ยถ่ายเป็นหรอกตอน
โอ้ทำไมเล่น
อร่อย
แรกเข้าจาว่านะฮะ
เอาคลิป
ข้าวโพดต้มคันนี้อร่อย
อะไรวะ
ทำไมพอเล่นธรรมดาเล่น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่
มัน
ไม่ได้
พาเกิดอะไรขึ้น
จะอ่อนไง
เปล่าเปล่าเปล่า
แกมันนั่นไง
เขาขายทั้งปีอ่ะเมื่อกี้ติดเจ๊เอ๊ะทำไม
เล่นธรรมดา
ไอ้ครับ
คนเข้าแถววะ
ไม่ได้
ตาย
ตาตาดาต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 า
โอ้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 
เย้ไอ้พัดตายแล้วทุกคนไอ้พัดตายแล้ว
โอ้ อะไรวะอยู่ดีลาวามาจากไหนวะ ไม่ตายได้สองครั้ง
ตายได้สองครั้งอ๋อเคียเน่ มันเอาข้อดีใส่ตัว เรารับไม่ได้เราต้องไปฆ่า
พี่บอกไปแต่เมื่อวานแล้ว
ไอ้ขี้โมงไม่ได้บอกเลย กูนั่งทำไมไม่เตยกูจะรู้ได้ไงไอ้งอ
อ้าวเวแล้ว
อะไรพัด
มา
ไม่ต้องเลยมันเปล่าเปล่า
ไอ้หน้าโตด อ้าวไอ้หน้าโตด
อะไรอ่ะ
ท่านตึงใต้ตรงนี้เมื่อกี้แกจะทำให้ฉันตายอีกแล้วเลยไอ้เวน โอ้จบแล้วไอ้เวน